ในป่ารุ่งสดมหัศจรรย์ ลูกหมีชื่อโมจิสุดแสนจะน่ารัก ออกเดินทางตามหาต้นสายของสายรุ้ง แต่ระหว่างทางเขาได้พบกับไอติมพูดได้ ชื่อคุณวานิลา ที่อยากเต้นรำบนเมฆสีฟ้า โมจิกับคุณวานิลาจึงจับมือกันเดินลัดลอดผ่านแม่น้ำซอส สตรอเบอรี่ แล้วก็พบกับคุณกบสายรุ้งที่เล่นไวโอลินให้ดอกไม้ฟัง เพลงของเขาทำให้ดอกไม้เต้นระบำ ทั้งสามสนุกกันมาก จนเจอภูเขามาร์ชเมลโล่ที่สูงลิบ พวกเขาปีนขึ้นไปสุดยอด แล้วพบปลายสายรุ้งอยู่ตรงนั้น ที่ปลายสายรุ้งมีเมืองลูกกวาด ท้องฟ้าเต็มไปด้วยลูกโป่งหัวเราะ และเค้กเดินได้ ทุกคนร่วมปาร์ตี้กันอย่างมีความสุข โมจิรู้เลยว่าการผจญภัยกับเพื่อนใหม่คือของวิเศษที่สุดในโลก